สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองให้กดติดตามรับฟังกันนะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองลิงก์เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคู่เซนเตอร์ของเรานะครับ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการจับคู่ระหว่างราฟาเอลวารานกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยอาจจะมีการหยุดชะงักกันเพราะว่าทั้งวารานแล้วก็แม็กไกวร์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับก็อาจจะสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เกมหรือสามเกมก็รอติดตามกันในเรื่องของอาการบาดเจ็บของทั้งคู่นะครับ ทีเนี้ย สื่ออังกฤษต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีการวิเคราะห์แล้วครับว่า แนวรับของแมนยูเนี่ยถ้าเกิดเป็นแนวรับตัวทดแทนเนี่ยจะไหวหรือเปล่า ถ้าเรามาเคาะกันดูตามสถิติที่บอกกันมานะครับ ซึ่งจะบอกได้ว่าลินเดเลิฟแล้วก็อิริกบายี่น่าจะเป็นตัวเลือกแรกอยู่แล้วทั้งคู่นะครับที่น่าจะลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมสุดสัปดาห์นี้ครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยได้โอกาสลงเล่น ร่วมกันทั้งหมด สิบแปด เกมนะครับในเกมเหล่านั้นเนี่ยแมนยูเสียประตูเฉลี่ย หนึ่งจุดสามเก้า ประตูต่อเกมนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดทีมเนี่ยมีแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงเล่นคู่กับลินเดเลิฟเนี่ย ตัวเลขจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ประตูต่อเกมนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่ นัดได้แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ประตูต่อเกมกับอิริกบายี่กับอีก สิบเก้า นัดนะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ต่างกันถ้าพูดถึงเรื่องของ clean sheet ครับโดยแฮร์รี่แม็กไกวร์กับอิริกบายี่เนี่ยมีสถิติในการที่ไม่เสียประตูเมื่อเล่นร่วมกันที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก สิบเก้า นัดนะครับแล้วก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก แปดสิบสี่ นัดกับทางลินเดเลิฟ ส่วนลินเดเลิฟกับอิริกบายี่แค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ที่มัน น่าบาดใจที่สุดหรือว่าแย่ที่สุดก็คือ ทั้งสองคนเนี่ยทั้งอิริกบายี่แล้วก็ลินเดเลิฟเนี่ยยังมีสถิติการเก็บชัยเพียงแค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งลินเดเลิฟกับแม็กไวร์เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์กับอิริกบายี่เนี่ยมีอัตราการชนะที่ลงคู่กันสูงถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับเนี่ยสถิติที่เดอะซันเอามาเนี่ยก็ตามนี้นะครับ ก็จะได้เห็นว่ามันก็น่าหวาดเสียวครับที่เอาเซนเตอร์ตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสยืนคู่กัน ตั้งแต่วารานมาเนี่ยลินเดเลิฟก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสแล้วถูกไหมครับ ก่อนหน้านั้นเป็นตัวจริงแหละเป็นตัวหลักแหละสำหรับลินเดเลิฟนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะฮะแต่ว่าหลังๆเนี่ยเราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าก็โอกาสน้อยลงละนะครับ ส่วนเอริกบายี่ยิ่งแล้วใหญ่ฟิลโจนยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับไม่ค่อยได้รับโอกาสเลยนะฮะส่วนใหญ่อาการบาดเจ็บถามหาตลอดนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่สื่ออังกฤษเนี่ยจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า อาจจะเป็นผลเสียอย่างมากนะครับในเกมที่เราจะพบกับเลสเตอร์แล้วก็ในอีกประมาณสัก สองถึงสาม เกมถัดไปถ้าเกิด แฮร์รี่ แม็กไกวร์กับวารานเนี่ยกลับมาไม่ทันนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับที่น่าสนใจนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของ จอห์นบาร์นกันหน่อยนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างก็เป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆนะฮะ จอห์นบาร์นเนี่ยนะครับก็เป็นตำนานของ Liverpool เนี่ยได้ออกมากล่าวถึงปอป็อกบานะครับว่า ป็อกบาเนี่ยมีทัศนคติตอนเล่นให้กับแมนยูเนี่ย ค่อนข้างแย่ครับ แย่กว่าตอนที่เล่นให้กับระดับทีมชาติก็คือทีมชาติฝรั่งเศสครับ เพราะว่าตอนรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสในแต่ละเกมเนี่ยเขาเล่นแบบเป็นทีมมากขึ้นนะแต่ในขณะอยู่ที่กับ Manchester United เนี่ยกลับทำตัวแบบเหมือนซูเปอร์สตาร์แล้วก็เหยาะแหยะมากจนเกินไปนะครับนั่นคือมุมมองของทางจอห์นบาร์นที่มองว่าทำไมป็อกบาเล่นกับทีมชาติเล่นดีแต่เล่นกับสโมสรอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็หลายๆปัจจัยครับอยู่ที่เรื่องของตัวนักเตะด้วยเรื่องของแท็กติกด้วยเรื่องของ สภาพแวดล้อม ที่อยู่รอบตัวป็อกบาด้วยนะครับก็มีส่วนอย่างเช่นเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นข่าวกอสซิปเกี่ยวกับเจสซี่ลินการ์ดนะครับ ก็มีรายงานออกมาเป็นข่าวกอสซิปล่าสุดนะครับเขาบอกว่าบาร์เซโลนาแล้วก็เอซีมิลานเนี่ย กลายมาเป็นทีมเต็งครับที่จะมีการเซ็นสัญญาเจสซี่ลินการ์ดไปร่วมทีมได้แบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับหรือว่าซัมเมอร์หลังจากจบซีซั่นนี้นะครับ ซึ่งแข้งรายนี้มีการบอกปัดสัญญาฉบับใหม่ ตามข่าวลือที่ออกมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะพิจารณาทางเลือกใหม่เรื่องของการ เปลี่ยนแปลงอนาคตของเขาหรือว่าย้ายทีมนั่นเองนะครับชัดเจนอยู่นะครับ ความต้องการของนักเตะเนี่ยมันก็ชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาต้องการโอกาสลงเล่น ที่สม่ำเสมอมากขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่แมนยู ได้ทั้งโรนัลโดเจดอนซานโชแล้วก็ตัวรุกที่มีอยู่เนี่ย ทางลินการ์ดถึงแม้ว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีก็จริงกับทางเวสต์แฮมในระหว่างการยืมตัวกลับมาก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วเหมือนเดิมนะครับก็โอกาสก็น้อยลงเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ซึ่งความต้องการอีกเรื่องหนึ่งก็คือลินการ์ดเนี่ยต้องการเพิ่มโอกาสเรื่องของการติดทัพทีมชาติอังกฤษในยุคของเกเรตเซาเกตนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นพลาดการแข่งขันยูโรไปแล้วแต่ว่าบอลโลกเนี่ยเขาต้องการมากทำให้เรื่องของการย้ายทีมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ต้องถึงหลังจากจบซีซั่นก็ได้มกราอาจจะย้ายได้เลยก็ได้มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องของโซชาเองเนี่ยนะครับว่ากันว่าโซชา รวมทั้ง ฝั่งแมนยูภาพรวมเนี่ย ก็พยายามที่จะ หาบทสรุปที่ดีที่สุดหรือว่าข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับลินการ์ดนะครับให้ลินการ์ดเนี่ยต่อสัญญาออกไปอีกนะครับโดยที่ไม่ต้องการให้ย้ายในช่วง หลังจากจบซีซั่น แต่ถ้าเกิดปล่อยหลุดไปเข้าในช่วงประมาณสักมกราคมอ่ะเข้าวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยมันก็เริ่มยากแล้วแหละเอาเป็นว่าทางสโมสรแมนยูแล้วก็โซชาเนี่ยพยายามที่จะ รีบเร่งให้ทันในช่วงธันวาคมแล้วกันแต่ว่าถ้าเข้าช่วงมกราคมก็อาจจะปล่อยไปเลยนะครับเพราะว่ารั้งยังไงก็รั้งไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นมันก็น่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของอนาคตนะครับ ซึ่งอย่างที่ว่ากันไปครับว่าบาร์ซ่าแล้วก็มิลานเนี่ยกำลังให้ความสนใจอย่างหนักนะครับรอดูสถานการณ์กันอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของการตอบรับสัญญาเนี่ยแมนยูก็พยายามยื่นให้เรื่อยๆนะครับแต่อยู่ที่นักเตะนั่นแหละว่าจะเอาอย่างไรนะครับถ้านักเตะโอเคก็ทางสโมสรแล้วก็โอเล่ก็พร้อมที่จะให้โอกาสอยู่แล้วนะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของโทมัสแฟรงค์นะครับกุนซือของเบรนฟอร์ดเนี่ยก็มีข่าว gossip อยู่ช่วงหนึ่งที่ แมนยูเนี่ยมีการล็อกเป้าหรือว่าข่าวเชื่อมโยงว่าต้องการทาบทามโทมัสแฟรงค์เนี่ยมาเป็นกุนซือรายใหม่นะฮะของสโมสรทั้งแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลนะครับ ซึ่งโทมัสแฟรงค์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมเข้าใจดีครับว่าโลกฟุตบอลเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยข่าวลืออยู่บางส่วนหนึ่งนะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งของวงการฟุตบอลน่ะนะครับเรื่องของข่าวลือซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากครับที่โค้ชธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ย แต่มีข่าวลือข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรชั้นนำ หากมันเป็นเรื่องจริงป่านนี้พวกเขาก็มีการส่งคนเนี่ยมาคุยกับผมที่หน้าบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็เงียบมากๆนะครับสถานการณ์มันก็เหมือนเดิมมันก็คือผมยังคงทำงานกับทางเบรนฟอร์ดต่อไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะครับนี่คือสิ่งที่โทมัสแฟรงค์เนี่ยออกมายืนยันนะครับว่า กระแสข่าวลือระหว่างแมนยูกับอาร์เซนอลที่มีการท้าบทามตรงเขาเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับ ส่วนเรื่องของนอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปที่อันเดรียนราบิโอนะครับซึ่งนิวคาสเซิลเนี่ยกำลังคิดหนักนะครับในช่วงตลาดช่วงมกราคมนะครับว่าจะเลือกมิดฟิลด์รายใดนะครับซึ่งมีความโอนเอียงว่าน่าจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายจากดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยไปเป็นอาเดรียนราบิโอนะครับของทางยูเว่ แล้วทีนี้มันเกี่ยวโยงกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกด้วยนะฮะว่ากันว่ายูเว่ก็พร้อมปล่อยราบิโอ แล้วก็เตรียมที่จะเปลี่ยนเป้าหมายหรือว่าหาคนทดแทนเข้ามา สู่ทีมก็คือเล็งไปที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่แมนยูเนี่ยก็ยังไม่ค่อยให้โอกาสเด็กคนนี้สักเท่าไหร่ ซึ่งฝั่งนักเตะเนี่ยมันก็มีความชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับถ้าเกิด ไม่ได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องเนี่ยก็พร้อมย้ายทันทีนะครับเพราะฉะนั้นพูดกันง่ายๆครับถ้าเกิดยูเว่ได้ตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกในช่วงมกราคมนะครับ ราบิโอก็น่าจะมีการย้ายออกไป ไปร่วมทีมนิวคาสเซิลแทนนะครับหรือมันก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับก็คือนิวคาสเซิลอาจจะแป๊กไปเลยก็ได้เพราะว่ามีข่าวเคยมีข่าวนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยบอกว่าทางยูเวนตุสเนี่ยอาจจะเอาอันเนียราบิโอมาสลับดีลกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็ได้หรือ อ่าพยายาม ยื่นราบิโอเนี่ยให้กับแมนยูนะครับ แล้วก็ขอตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกแทนนะฮะก็เป็นกระแสข่าว gossip ที่เอามาฝากกันอีกเรื่องหนึ่ง ในเรื่องของดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมแบบต่อเนื่องนะครับ ส่วนในรายของเดนิสซากาเรียนะครับมิดฟิลด์ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแล้วก็ มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในยุโรปนะครับมีข่าวล่าสุดนะครับว่าเดนิสซากาเรียกองกลางของเมอร์เซนกัตบัตเนี่ยนะฮะมีการบอกปัดสัญญาฉบับใหม่นะครับ ซึ่งทำให้เรื่องของอนาคตของนักเตะรายเนี่ยเริ่มที่จะชัดเจนแบบเรื่อยๆก็คือเรื่องของการย้ายทีมค่อนข้างสูงหลังจากจบซีซั่น ซึ่งสามทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยให้ความสนใจอยู่นะครับก็คืออาร์เซนอล แมนยูแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่ตัวเต็งเนี่ยว่ากันว่ามีการเปลี่ยนมือครับตอนแรกบอกว่าเป็นสามทีมนี้ที่เป็นตัวเต็งใช่ไหมครับแต่ว่าเต็งหนึ่งเนี่ยตอนนี้ว่ากันว่าอาจจะเป็นในรายของบาร์เซโลนาแล้วนะครับที่ให้ความสนใจ นักเตะเองก็ สนใจที่จะย้ายไปบาร์ซ่ามากกว่าที่จะเป็นสามทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมทั้งยังมียูเวนตุสแล้วก็โรม่าให้ความสนใจด้วยนะครับก็ติดตามมาดูในเรื่องของอนาคตของเด็กคนนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ ดาวรุ่งนะครับเป็นกองหน้าดาวรุ่งอย่างคาริมอเดเยมี่นะครับคาริมอเดเยมี่เนี่ยเป็นกองหน้าของเรดบูลซาลบวกนะครับเป็นกองหน้าที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมขอเรียกสั้นๆว่าอเดเยมี่แล้วกันนะครับซึ่งว่ากันว่า แมนยูเนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงขั้นที่ไปทาบทามฮาแลนด์หรือแฮร์รี่เคนหรือว่าโดมินิกคาเวตเลวินอย่างที่แมนยูต้องการก็ได้ถ้าเกิดแบบเอาเป็นว่า ถ้าอยากประหยัดงบหรือ ไม่อยากร่วมแย่งชิงนะครับเห็นว่าดีลสามดีลที่กล่าวมาก่อนหน้านั้นน่ะกองหน้าสามรายนั้นน่ะมันยากก็เอามาเป็นพวกตัวละครลับตัวละครที่ไม่ค่อยเป็นซูเปอร์สตาร์สักเท่าไหร่แต่ว่าผลงานดี จะดีกว่าไหมนะครับแล้วก็แข้งรายเนี่ยเริ่มที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาแบบเรื่อยๆนะครับเจ้าหนูรายเนี่ยเข้าวัยเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นครับ สิบแปด สิบเก้า ปีเท่านั้นครับเป็นที่น่าสนใจนะครับเรื่องของแมนยูเนี่ยโอเคแมนยูมีกองหน้าอยู่แล้วนะครับอย่างโรนัลโดก็เล่นได้มาร์ซิยาลแรดฟอร์ดก็เล่นได้นะครับคาวานี่ก็เล่นได้แต่เราก็ต้องเข้าใจครับว่าโรนัลโดอายุมากแล้วนะครับคาวานี่เตรียมอำลาทีมนะฮะผลงานของมาร์ซิยาลเนี่ยนะฮะก็ไม่สม่ำเสมอนะครับอนาคตก็ยังไม่ชัดเจนด้วยนะครับ ซึ่ง รวมทั้งแรดฟอร์ดที่ไม่ได้เล่นกองหน้าซะเป็นส่วนใหญ่ในช่วงพักหลังก็ไปเล่นด้านกว้างแล้วนะครับทำให้มันก็พอมีเหตุผลที่ทำให้แมนยูเนี่ยไปซื้อกองหน้ารายใหม่เข้ามาได้อยู่อย่างที่เหตุผลออกมาก่อนหน้านั้นนะฮะ ซึ่งแข้งรายเนี่ยนะครับก็มีการเจริญตามรอยกับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับฮาแลนด์ก็เคยอยู่กับเรดบูลซาลบวกมาก่อนถูกไหมครับแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาแบบเรื่อยๆสำหรับทางอเดยามี่ก็เช่นเดียวกันครับอเดยามี่เนี่ยนะครับตอนที่ย้ายมาอยู่กับทางซาลบวกแรกๆเนี่ยนะครับก็มีการปรับตัวพัฒนาขึ้นมาแบบเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นการปรับตัวได้แบบรวดเร็วนะมาแค่เพียงแค่ ในช่วงปีที่แล้วเนี่ย กองหน้ารายนี้กดไปทั้งหมดเก้าประตูนะครับประเดิมได้สวยนะแล้วก็ทำไปทั้งหมดสิบเอ็ดแอสซิสต์รวมกันทุกรายการนะครับ ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นเลยนะประเดิมได้ดีเลยนะฮะดาวรุ่งถ้าเกิดแบบทำได้ขนาดนี้ทั้งประตูแล้วก็แอสซิสต์นะครับ ซึ่ง จุดโดดเด่นของแข้งรายนี้นะครับเอาเป็นว่าเด่นเรื่องของการทำประตูอยู่แล้วแหละแต่ว่าจุดโดดเด่นเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะบุกไวนะใน กรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามนะครับเรื่องนี้ชัดเจนเลยนะครับดูที่จะมีอันตรายมากๆนะครับในยามที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยนะฮะประมาทไม่ได้จริงๆนะครับ นอกจากนี้เรื่องของโปรไฟล์ต่างๆเนี่ย แน่นอนครับว่าอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าฮาแลนด์อยู่แล้วนะครับ เรื่องของสรีระต่างๆเนี่ยตัวเล็กกว่าฮาแลนด์แต่ว่า เรื่องของความว่องไวเนี่ยมีแน่นอนความแข็งแกร่งมีครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่เท่านั้นเองแล้วก็เรื่องของความไวความเร็วนะครับทักษะการเลี้ยงลูกบอลก็ดีนะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่มีเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวติดตัวด้วยนะ ทีนี้นะครับถ้าถามว่า โอเคตอนนี้ยังไม่ถึงเปรี้ยงป้างเท่ากับทางฮาแลนด์แฮร์รี่เคนยิงแบบกระหน่ำประตูขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าดูจากสถิติที่บอกมาเนี่ย ถือว่ามันใช้ได้เลยนะตั้งแต่ประเดิมปีแรกเนี่ยที่ผมบอกไปว่าเก้าประตูแล้วก็อีกสิบเอ็ดแอสซิสต์เนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาพอในปีถัดมาเนี่ยอย่างเช่นในช่วงปีเนี่ยจากสถิติที่ออกมาเนี่ยนะครับก็กดไป สิบเอ็ดประตูกับอีกสี่แอสซิสต์จากการลงสนามสิบสี่เกมนะครับเนี่ยถือว่าไม่ได้เลวร้ายเลยแล้วก็เล่นได้หลากหลายด้วยทั้งด้านกว้างก็ได้กองหน้าตัวเป้าก็ได้และอย่างที่บอกไปครับเล่นด้านกว้างเพราะว่าแข้งรายเนี่ยดาวรุ่งรายเนี่ยมีเรื่องของทักษะที่ดีนะครับการเลี้ยงลูกบอลที่ดีนะครับเอา เอาตัวรอดเก่งนะครับเนี่ยก็คือการพัฒนาของตัวเองด้วยเรื่องของสถิติการทำประตูมันก็เลยน่าสนใจจริงๆนะครับ ซึ่งทีนี้มันก็มีความอันตรายแหละก็คือถ้าเกิดไปซื้อมาเราก็ยังไม่ทราบแหละว่าเด็กคนนี้จะดีในระดับแบบดีพอที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หรือเปล่าอาจจะดีแค่ในลีกของที่เขาเล่นอยู่ขนาดนั้นก็ได้นะครับก็ไม่ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตแต่มันก็น่าสนใจจริงๆเพราะว่า จากสถิติที่บอกมาเนี่ยมันดูมีการพัฒนาขึ้นแบบปีต่อปีนะครับนะแล้วก็อาจจะเป็นดาวดังได้ในอนาคตตามรอยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ที่เคยอยู่ซาวบวกมาก่อนนะครับก็โอเคประมาณนี้นะฮะเรื่องของอีกหนึ่งกองหน้าดาวรุ่งที่แมนยูควรมองหรือว่าให้ความสนใจในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับนะ อาจจะเป็นตัวละครลับนะครับนะที่เราอาจจะได้เห็นกันก็ได้เพราะว่าแมนยูก็ ต้องการพวกกองหน้าตัวสดๆหรือว่ากองหน้าที่อายุน้อยพอดีนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ